Hi everyone, welcome to ครูศิริรัตน์ class สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูศิริรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นบทเรียนของพี่ๆมัธยมค่ะ บทเรียนในวันนี้นะคะที่พี่ๆจะได้เรียนรู้นะคะเป็นเรื่องของ conditional sentences conditional sentences หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะที่คุ้นหูก็คือ if clause ประโยค if clause หรือเรียกเป็นภาษาไทยนะคะว่า ประโยคเงื่อนไขค่ะนักเรียน ประโยคเงื่อนไขมีหลายแบบนะคะ มาดูที่แบบแรกกันก่อนค่ะ แบบแรกนะคะเขาเรียกว่า zero conditional sentences หรือเรียกสั้นๆว่า type zero นะคะ type zero ประโยคแบบนี้นะคะจะใช้ในการนำเสนอความจริงเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะ ความเป็นเหตุเป็นผลหรือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นกิจวัตรนั่นเองนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะก็จะประกอบไปด้วยมีสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเขาเรียกว่าส่วน if ส่วนหลังก็คือส่วน clause ส่วน if ก็จะประกอบไปด้วย if นะคะ และตามด้วยประธานแล้วก็กริยาช่องหนึ่ง ส่วน clause ก็จะเป็นกริยาช่องหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลัง มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ If you heat water, it boils. If you heat water, it boils. ความหมายของมันก็คือถ้าคุณต้มน้ำหรือว่าเอาน้ำไปให้ความร้อนทำให้มันร้อนขึ้น มันก็จะเดือดนั่นเอง อันนี้เป็นความจริงใช่ไหมคะ เป็นความจริงเป็นเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์แน่นอนค่ะ เมื่อเราเอาน้ำไปทำให้มันร้อนมันก็จะเดือดนะคะ ตามโครงสร้างค่ะมี if นะคะ ส่วน if นะคะมี you เป็น subject นะคะ แล้วก็มี heat verb ช่องหนึ่ง ในส่วน clause ด้านหลังก็จะมีประธานก็คือ it แล้วก็มี boils เป็นกริยาช่องหนึ่งนะคะ ซึ่ง boils จะเติม s โดยการผันตามประธาน เนื่องจากประธาน it เป็นเอกพจน์นะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ If I travel abroad, I take my passport. ถ้าฉันไปต่างประเทศ ฉันก็ต้องพาอ่าฉันต้องเอาพาสปอร์ตของฉันไปด้วย อันนี้ก็เป็นความจริงเป็นเหตุเป็นผลแน่นอนนะคะ โครงสร้างค่ะมี if นะคะ มี I เป็นประธาน มี travel เป็นกริยาช่องหนึ่งค่ะ ส่วน clause ก็จะมี I เป็นประธานและมี take เป็นกริยาช่องหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ประโยคในลักษณะนี้นะคะของประโยคเงื่อนไขนักเรียนจำไว้เลยนะคะว่า ประโยค ถ้านักเรียนจะทำข้อสอบให้ได้กับประโยคแบบนี้ นักเรียนจะต้องหนึ่งจำโครงสร้างของแต่ละชนิดให้ได้ แล้วก็สองจะต้องเดาความหมายหรือว่าแปลความหมายของประโยคค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นประโยคที่เกิดขึ้นในลักษณะไหนนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เป็น type ต่อไปเขาเรียกว่า first conditional sentences หรือว่า type one นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ศูนย์อันนี้หนึ่งนะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่คาดว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะดูโครงสร้างก่อนยกตัวอย่างค่ะ if นะคะ ในส่วน if ก็จะมี if นะคะ ตามด้วย subject ประธาน ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งค่ะ ส่วน clause ก็จะตามด้วยประธาน แล้วก็ will นะคะ แล้วก็กริยาช่องหนึ่งค่ะ ตัวอย่างนะคะ If the sun shines, I will go swimming. If the sun shines, I will go swimming. ถ้าพระอาทิตย์ส่องแสงหรือว่ามีแดดออกนะคะ sunshine ฉันก็จะไปว่ายน้ำ เขาคาดว่าเขาจะไปว่ายน้ำ ถ้าพระอาทิตย์มีแสงแดดออกมา ประโยคแบบนี้นะคะ เป็นการคาดการเหตุการณ์ที่คาดว่าจะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดูโครงสร้างเลยค่ะ มี if เห็นไหมคะ มี the sun เป็นประธานค่ะ แล้วก็มี shine เป็น verb ช่องหนึ่ง มีในส่วน clause ก็จะมี I เป็นประธาน มี will แล้วก็ go เป็น verb ช่องหนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคในลักษณะลักษณะนี้นะคะ ที่เป็น if clause นักเรียนสามารถสลับที่กันได้ระหว่างส่วน if กับส่วน clause ด้านหลังนะคะ ย้ายเอาส่วน if ไปไว้ด้านหลังก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่คอมมามันก็จะกลายเป็นประโยคยาวๆนะคะ อย่างเช่น ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I will go swimming if the sun shines. I will go swimming if the sun shines. เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นในข้อสอบ มันเป็นประโยคยาวๆ ไม่มีคอมมาแต่มันมี if นะคะ แสดงว่าเขาเอาส่วน clause ไปไว้ด้านหน้านะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ If it rains, I will not go to the park. If it rains, I will not go to the park. ถ้าฝนตก ฉันจะไม่ไปสวนสาธารณะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่ฝนจะตกก็มี แต่ถ้าเมื่อไหร่ฝนไม่ตก ฉันก็อาจจะไปหรือไม่ไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าฝนตกฉันไม่ไปแน่ๆนะคะ โครงสร้างนะคะก็มี if นะคะ it เป็นประธาน rain เป็นกริยาช่องหนึ่งเติม s เพราะผันตามประธาน it ที่เป็นเอกพจน์นะคะ ส่วน clause ก็มี I เป็นประธาน มี will นะคะ แล้วก็มี go นะคะ ตัวนี้เป็น not go เพราะว่าเป็นรูปปฏิเสธนะคะ ประโยคนี้ก็เช่นกันเราสามารถสลับที่ระหว่างส่วน if กับส่วน clause ได้นะคะ ถ้าเราสลับที่เราก็จะได้ว่า I will not go to the park if it rains. I, I will not go to the park if it rains นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ มาดูต่อไปค่ะ ชนิดต่อไปกันเลยนะคะ Second conditional sentence Second conditional sentence หรือว่าเป็น type two นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบัน จะใช้พูดถึงสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากนั่นเองนะคะ โครงสร้างประโยคก็จะมีประธานนะคะ ในส่วนนี้ค่ะมี if มีประธานแล้วก็เป็น verb ช่องสองนะคะ เมื่อกี้ช่องหนึ่งนะคะนักเรียน ชนิดเมื่อกี้เป็นช่องหนึ่ง พอส่วน clause ชนิดเมื่อกี้เป็น will แต่ชนิดนี้เป็น would นะคะ แล้วก็เป็น verb ช่องหนึ่ง ทำไมถึงมี N I F N I F ก็คือ infinitive แปลว่าไม่ผัน เป็น verb ช่องหนึ่งแบบเดิมๆนะคะ ไม่เติม s หรือ es นะคะ ประธานเป็นอะไรก็ช่างมันนะคะ ไม่ต้องเติมนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะได้แบบนี้ If I won the lottery, I would buy a big house. If I won the lottery, I would buy a big house. ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ ฉันจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆสักหนึ่งหลัง ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน หรือเรียกว่าอะไรนะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีน้อยก็คือถ้าฉันถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ มาดูโครงสร้างค่ะมี if นะคะ I เป็นประธานค่ะ won เป็น verb ช่องสองของกริยาช่องที่หนึ่งก็คือ win นะคะ แล้วก็ในส่วน clause ก็จะได้ I เป็นประธาน would ตามโครงสร้างค่ะ และ buy เป็นกริยาช่องหนึ่งไม่ผันนะคะ ถ้าเราสลับที่กันเราก็จะได้ I would buy a big house if I won the lottery. ประโยคต่อไปนะคะ If I lost my glasses, I would not be able to read. หมายความว่าถ้าฉันทำแว่นตาหาย ฉันก็ไม่สามารถอ่านหนังสือได้นะคะ อันนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นไปได้น้อยมากนะคะ มี if เป็นประธานมี if นะคะนำหน้าประโยค มี I เป็นประธาน มี lost เป็น verb ช่องสองคำว่า lose นะคะ ในส่วนของ clause ก็มี I เป็นประธาน มี would ตามโครงสร้างเลยค่ะ not be นะคะ not be be เป็นกริยาช่องหนึ่งไม่ผันของ verb to be นั่นเองนะคะ ตามโครงสร้างเป๊ะเลยค่ะ ชนิดต่อไปเป็นชนิดสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน third conditional sentences ประโยคนี้นะคะ type type three นะคะ ก็จะใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามกับความตรงกันข้ามกับอดีตที่เกิดขึ้นแล้วนะ หมายความว่าไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นจริง พูดกับเกี่ยวกับอดีตที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ โครงสร้างนะคะก็จะมี if นะคะ ตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย had นะคะ แล้วก็ verb ช่อง สาม นะคะ ในส่วน clause ก็จะเป็นประธานตามด้วย would have บวก verb ช่อง สาม ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ If she had studied, she would have passed the exam. ถ้าหล่อนตั้งใจเรียนหรือว่าเรียนหนังสือ หล่อนก็จะสอบผ่าน แสดงว่าตอนนี้ผ่านไหมคะนักเรียน ไม่ผ่านค่ะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับอดีต ถ้าเมื่อก่อนเรียนตอนนี้ก็จะสอบผ่าน แสดงว่าตอนนี้สอบไม่ผ่านนั่นเองค่ะ โครงสร้างนะคะ if ค่ะ she เป็นประธานเหมือนเดิมค่ะ had studied นะคะ had แล้วก็ study ที่เป็น verb ช่อง สาม ส่วน clause ก็จะมี she เป็นประธาน would แล้วก็ have ตามโครงสร้างนะคะ แล้วก็กริยาช่องที่ สาม ค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ If I hadn't eaten so much, I wouldn't have felt sick. ถ้าฉันไม่กินมากจนเกินไปนะคะ ฉันก็จะไม่รู้สึกป่วย แสดงว่าตอนนี้ฉันเป็นยังไงแล้วคะนักเรียน ป่วยค่ะ เพราะฉันเป็นยังไงคะ กินเยอะมากเลยนะคะ โครงสร้างมาแล้วมี if นะคะ I เป็นประธาน hadn't ก็คือในส่วนของ had ที่เป็นรูปปฏิเสธนะคะ eaten verb ช่องสามของคำว่า eat ส่วน clause ก็จะมี I เป็นประธาน wouldn't เป็น would ในรูปปฏิเสธนะคะ แล้วก็ have ตามโครงสร้าง felt เป็นกริยาช่องที่สามของคำว่า feel นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ครบทั้ง สี่ ชนิด สี่ ประเภทของประโยคเงื่อนไขมี type zero type one type two และ type three เรามาดูนะคะ เรามาช่วยคุณครูทำสิคะว่านักเรียนยังจำกันได้หรือเปล่านะคะ ประโยคแรกเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาเว้นช่องไว้ให้เราเติมค่ะนักเรียน บางข้อนะคะ อาจจะเว้นสองช่องทั้งส่วน if และส่วน clause เลยค่ะ ประโยคนี้เว้นในส่วน if เอาไว้นะคะ If Jake have the money, he will go to America. สิ่งแรกที่จะต้องทำถ้าเห็นประโยคแบบนี้ ลองอ่านดูก่อนค่ะ อ่านแล้วลองแปลนะคะ ถ้าเจคแปลรวมตัวนี้ไปเลยค่ะ ถ้าเจคมีเงิน เจคจะไปอเมริกา ประโยคนี้มีความเป็นไปได้ค่ะ คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ Type นี้ก็มีตัวช่วยให้คือมี will ตามด้วย verb ช่องหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้า will ตามด้วย verb ช่องหนึ่งในส่วน clause มันก็คือ type หนึ่งค่ะ type หนึ่งโครงสร้างนะคะก็คือ if ตามด้วยประธานตามด้วย verb ช่องหนึ่งส่วน clause ก็จะเป็นประธานตามด้วย will และ verb ช่องหนึ่งส่วน clause เรามีแล้วนะคะ มาดูส่วน if กันค่ะ if ประธานคือ Jake และส่วนนี้ก็เป็น verb ช่องหนึ่งกริยาเขาให้มาแล้วนะคะ เอาตัวนี้มาทำให้เป็น verb ช่องหนึ่งซึ่งตัวนี้มันก็เป็น verb ช่องหนึ่งอยู่แล้วแหละค่ะนักเรียน แต่เราจะเติม has ไม่ได้ เนื่องจากว่า Jake เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะนักเรียน ถ้าเขาเป็นเอกพจน์เราต้องเติม has ให้เขาค่ะ เป็นไงคะ ข้อแรก ข้อต่อไปค่ะ โจทย์มาแล้วนะคะ If I be here, I would wear the red top. แปลก่อนเลยค่ะ ถ้าฉันอยู่ที่นี่ ฉันก็จะสวม top นะคะ เสื้อค่ะ สีแดงค่ะ เขามีตัวช่วยให้เราอีกแล้วค่ะ ให้เติมเฉพาะส่วน if ส่วน clause ให้มา would ที่แล้วก็ verb ช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราดู would ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ โครงสร้างนี้ก็จะเป็น type two ค่ะ type two โครงสร้างคืออะไรคะนักเรียน If ตามด้วย subject นะคะ ตามด้วย verb ช่องสอง แล้วก็ subject ในส่วนของเป็นเอ่อเขาเรียกว่า clause ใช่ไหมคะ subject ตามมีแล้วก็มีเอ่อ would แล้วก็กริยาช่องหนึ่งแบบไม่ผันค่ะ มาดูโครงสร้างนะคะ if มีแล้วค่ะ I เป็นประธานค่ะ verb ช่องสองเว้นไว้ก่อนนะคะ ส่วนท้ายก็จะเป็น I เป็น subject มี would และ wear นะคะ เป็นกริยาช่องหนึ่งค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนครูมีข้อแนะนำเราขาดอยู่ were ตัวนี้เอ่อเราขาดอะไรนะคะ กริยาช่องสองของ verb to be กริยาช่องสอง verb to be มีสองตัวนะคะ ก็คือ was กับ were แต่ถ้าเป็นในประโยคเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะนักเรียนในเรื่องของประโยคเงื่อนไขนักเรียนจำไว้นะคะว่าเราจะไม่ใช้ was เลย เราจะใช้ were ตัวเดียวกับทุกประธาน ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์จะมีหนึ่งมีสองมีสามนะคะ ใช้ were ตัวเดียว ไม่ปรากฏ was นะคะในชนิดนี้ เพราะฉะนั้นจำดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกริยาตัวอื่นที่ไม่ใช่ verb to be ก็ใช้กริยาช่องสองผันตามแบบของการผันกริยาปกติเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ If you touch a fire, you get burned. มีช่องให้เติมสองช่องเลยค่ะนักเรียน แปลก่อนนะคะ ถ้าคุณ touch แปลว่าแตะจับนะคะ a fire ไฟ you get burned ก็คือคุณก็จะไหม้นะคะ burn ก็คือความร้อนความอ่าไหม้นั่นเองนะคะ อันนี้เกิดอะไรขึ้นคะประโยคนี้ดูแล้ว ตัวช่วยของเราคือความหมายเท่านั้นค่ะ ถ้าเราไปจับโดนไฟ มันก็จะเกิดการเผาไหม้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหลักความเป็นจริง มันก็คือ type zero นั่นเองค่ะ โครงสร้างนะคะ if ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ ในส่วนของ clause ก็จะเป็น verb ช่องหนึ่ง ตามโครงสร้างค่ะ if ค่ะ subject คือ you ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น verb ช่องหนึ่ง ซึ่ง touch ก็เป็นช่องหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมคะ ด้านหลังก็ต้องเป็น verb ช่องหนึ่งค่ะ ในเมื่อ touch เป็น verb ช่องหนึ่งอยู่แล้ว และประธานก็เป็นตัวที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเติม s หรือ es ก็ใส่ได้ปกติ you ก็เช่นกันค่ะ ประธานไม่ใช่เอกพจน์เราก็เติม get ได้ปกติเลยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เป็น type three นะคะ ดูประโยคค่ะ You find the book if you open the bag. คุณจะเจอหนังสือถ้าคุณเปิดกระเป๋า อ้าว มีเฉลยให้แล้วอันนี้แถมไปนะคะ ฟรีเลยค่ะ คุณเปิด คุณจะเจอหนังสือถ้าคุณเปิดกระเป๋า ประโยคนี้เป็นการสลับที่ระหว่างส่วน if กับส่วน clause นะคะ เอา if มาไว้ส่วนท้ายค่ะ แล้วเอา clause ไปไว้ส่วนแรกนะคะ โครงสร้างค่ะ if ตามด้วย subject ตามด้วย had บวก verb ช่องสามค่ะ ส่วน clause ก็จะเป็นประธานตามด้วย would have บวก verb ช่องสามค่ะ ถ้ามันสลับกันเรามาดูที่ส่วน if ก่อนแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ if นะคะอยู่เหมือนเดิม you เป็นประธานส่วนตรงกลางนี่ค่ะ จะต้องเติม had ใช่ไหมคะ แล้วก็ verb ช่องสามเอา open มาเติมนะคะ open ก็จะได้เติม ed ก็จะเป็น verb ช่องสามค่ะ ส่วนที่เป็น clause ก็จะเป็น s เป็นประธานส่วนตรงกลางนะคะ ให้เติม would have บวก verb ช่องสามเราก็ใส่ would have แล้วก็เอา find นะคะมาเปลี่ยนให้เป็นกริยาช่องสามค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ You would have found the book if you had opened the back เป็นยังไงคะ จบไปนะคะกับในส่วนของประโยคเงื่อนไขทั้ง สี่ แบบทั้ง type zero type one type one type two and type three นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะดูเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้นะคะ หรือคลิปอื่นๆ ให้เข้าไปที่ห้องเรียนครูศิริรัตน์นะคะใน Facebook Page นะคะ หรืออาจจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะมาสอบถามเพิ่มเติม หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของครูศิริรัตน์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye ค่ะ